ปาด ฮัลโหล โอ้ย นี่ครับปาด ปลาดุกหลวงครับผม สวัสดีครับ พบกับช่องวิถีลูกบ่าวหล้าอีแม่ครับผม วันนี้เหมือนเดิมครับผม มาปักเบ็ดครับวันนี้ใจสองอย่างนะครับ ใจไส้เดือนกับเขียดนะครับ นี่ครับ มาครับผม หันนี่หนึ่งตัวแล้วครับ มาหูปลาอย่างนะครับเนาะ นี่ครับ อืมปลาดุกครับ ปลา ปลาดุกหลวงครับผม ปลา แต้มแรกแหกหมานะครับผม นี่ครับ อืมมันมาเลยครับผม ตัวปุ้มเนี่ยนะครับปลาดุกตัวนี้ นี่ครับ อืม มันมานะครับผมไปรุ่นแต้มต่อไปเลยครับ มาครับนี่ตัวแล้วนะครับผม นี่ครับปลาดุกครับผม นี่ โอ้ นี่ครับผมแต้มที่สองครับผม มามามาครับผม นี่ครับไปรุ่นแต้มต่อไปเลยครับผม มาครับตัวที่สามครับผมปาด ฮัลโหล โอ้ย มันมาเลยครับโอ้ตัวใหญ่ขนาดนะครับดู ปาดปลากอครับ เนาะ โอ้ย มามามาครับผม โอ้ย ผมมันนี่ขึ้นมานี่ดู โอ้ ตัวที่สามครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับมันมานานครับผม นี่ครับอืม โอ้ โอ้ย มามันมาครับผม นี่ครับ เหยื่อเขียดครับในนาครับผม นี่ครับ ตัวที่สามครับผม มันมันครับผม ไปรุ่นแต้มต่อไปเลยครับผม มาครับผม นี่มันตัวแล้วนะครับ มาหูปลาไงครับ นี่ครับปลา ปลาดุกหลวงครับผม ปลา อืม นี่ครับ มา โอ้ปลาดุกหลวงครับผม นี่ครับอืม มันมาเลยครับ ตัวที่สี่ครับผม วันนี้มีแต่ของใหญ่ครับผม นี่ครับอืม มันมาครับผมตัวที่สี่ครับผม นี่ครับ ว้าด นี่ครับอืม นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่นะครับ นี่ มันมาครับผม ไปรุ่นแต้มต่อไปเลยครับผม มาครับนิ่มตัวนะครับผม นี่ครับอืม ตายนะครับโอ้ปูกินเนาะ โอ้ ปูก็กินละ อืมนี่ครับ เขาปูก็กินแล้วเนาะมันตาย อืม มันมาครับผมตัวที่ห้าครับ นี่ครับดู ปูก็กินแล้วนะเล็มแล้วดู อืม นี่ครับปูอยู่หลุมนี่ นี่ครับนี่นี่ โอ้ปูมากินนะครับ นะครับมันมาครับผม แต้มที่ห้าครับ นี่ครับตายครับ ปูก็กิน <laughs> ไปรุ่นแต้มต่อไปแล้วครับผม นี่ครับผม ผลงานคืนนี้ครับผม นี่ครับ ห้าตัวนะครับ วันนี้ ใส่งามๆนะครับผม ปลากอปลาดุกนะครับผมนี่ครับ ปลาดุกสามตัว ปลากอสองตัวนะครับ ตัวนั้นตายนะครับนี่ครับผม ใส่งามๆนะครับ นี่ครับ ผลงานปักเบ็ดคืนนี้ครับผม เหยื่อเขียดกับไส้เดือนนะครับ <laughs> ก็พอได้อยู่ได้กินนะครับหมานอยู่ครับ เขียดผมหมดละผมพอแล้วครับผมอย่ากลับแล้วครับไปรุ่นผมกำผูกไม่เจ้าเลยนะครับเนาะ นี่ครับผลงานคืนนี้ครับผมหมานๆครับ ไส้ใหญ่ๆงามๆเลยครับผม นี่ ไปรุ่นผมกำผูกไม่เจ้าเนาะครับเนาะ ครับผมไปรุ่นผูกไม่เจ้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้มาใจเบ็ดนะครับมาเก็บเบ็ดมาดูเบ็ดนะครับผม <laughs> เช้านี้ครับผลงานครับผม นี่ครับ ปลาตัวเดียวครับปูมากินแล้วนะครับดู ปลาตายครับผม ได้ตัวเดียวครับ <laughs> ผลงานเช้านี้ครับผม งูกินนะครับ งูสิกินสามสี่หลังนะครับ <laughs> กลัวอย่าปลดออกได้นะครับ งูดินกับงูไซนะครับผม โอ้ย หมานงูเลยครับแม่เจ้านี่ ได้ปลาตัวเดียวนะครับ กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตายครับ ปูก็กินหางละ <laughs> กระมานอยู่ครับ ได้ตัวหนึ่งนะครับผม นี่ครับผม เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากครับผม นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ลูกบอลไล่แม่ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมครับผม ขอบคุณครับ